สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
นี่ก็กล้าพูดเสียงดังกันเนาะ
ถูกต้องถูกตุ้งค่ะเลย ถูกต้องค่ะไม่ใช่ติ่งวันนี้กลับมาอีกครั้งกับบางทันนะจ๊ะ และวันนี้พิเศษก็คือ
ใส่เลย
มาทำโซโล่ของพี่จินจ้า The Astronaut นักบินอวกาศ ใช่ ตื่นเต้นมากเนาะอยากเห็นว่าโซโล่ของพี่จินจะเป็นยังไง ใช่
feat กับโคเพด้วย ฉันก็คาดหวังแบบคาดหวังไปแล้วอะ
เรารู้สึกว่าคาดหวังได้แล้วจะไม่
คาดหวังไปไกลแล้วตอนนี้
จริง
คิดว่าคาดหวังได้
เนาะ
จริง
อยากดูแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับ ถูกต้องครับ และแน่นอนว่าชวายมี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแยองแยแอปให้วุ่นวายด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็มีปุ่มขอบคุณด้วยนะทุกคน special thanks อะไรนะสักอย่าง
super
super thanks super thanks
ใช่
ลองจิ้มจิ้มดูได้
ไปมองได้
ลองจิ้มจิ้มดู
หัวใจหัวใจตรงนั้นนะ
ใช่ แต่ว่าใครที่ไม่ได้เป็น member ก็อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะคะ ฝากด้วยนะคะ
เรามีพิเศษด้วยนะคลิปนี้ไม่ได้ทำแค่ MV จ้าถ้าอยากรู้ก็ตามไปดู
ไปจ้า
ไปดูกัน
จบไปแล้วทุกคน อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ Membership อยู่ใน Playlist Exclusive Member จ้า
ต้องมีคนร้องไห้แบบนี้แน่นอน นี่มั่นใจมาก
ปริ่มแบบ น้ำตาจะไหลแบบน้ำตาแบบซึมมาก
ถ้าใครเป็นอาร์มี่มาเนี่ยคือร้องทุกคนแน่นอนเลยอะไปเลยอะคือชอบตั้งแต่ตัว MV เนื้อหาทุกอย่างเลยด้วยแหละอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่อ้อมไม่โดน spoil เลยแบบน้อยมากโดนน้อยมาก แบบงานยุ่งมากอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ตามไทม์ไลน์เท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้มิวอะไรใครเลยด้วยนะ แต่แบบโดนมาแค่นิดเดียวคือเรื่องที่พี่จินติดต่อพี่คริสไปเพื่อที่จะทำเพลงนี้อะไรเงี้ยน่าจะเป็นเอิงลีเมื่อเช้าเลยมั้งเราเข้าไปเราก็เจอมา ว่าแบบจริงๆแล้วแบบเป็นความตั้งใจที่บางทางอยากจะเข้ากรมมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่แบบว่าตั้งแต่อัลบั้ม BE ตอนนั้นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพอแบบไดนาไมต์มันประสบความสำเร็จมากๆ เขาก็เลยเหมือนแบบว่า ได้ปล่อยต่อมีน้องเนยมีอะไรมาต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าเลื่อนการเข้ากรมมาเรื่อยๆ จนมาถึงปูซานก็เลยคิดว่าจบคอนเสิร์ตปูซานอาจจะประกาศ เสร็จปุ๊บมันก็เป็นคิวแรกของพี่จินเนาะเขาก็เหมือนได้ติดต่อพี่คริสไปแบบติดต่อโคเพไปว่าแบบครั้งเนี้ยอยากจะทำเพลงเพื่ออาร์มี่เลยแล้วพอแบบพอเรามารู้ message ว่าแบบเขาต้องการสื่อสารถึงใคร แล้วมาดูตัว MV คือมันเล่าเคลียร์มากนะ
เข้าใจมาก
ไม่ต้องมี
มันแบบแค่นี้เลยอ่ะ คือแบบเราชอบนะคอนเซปต์ของมันแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเนื้อเพลงหรืออะไรมันเข้ากับเสียงพี่จินหรืออะไรก็ตามแต่คือแบบพี่จินเป็นคนแรกที่ตกช่องเข้าบางทันอะเป็น
อืม
main คนแรกที่เรารู้สึกว่าแบบเราชอบคนคนนี้ถ้าจะให้เราเลือกนะตอนนั้นที่ยังไม่ได้ตามวงอะไรเงี้ยเนาะเราก็แบบเราปักคนนี้เลยซึ่งแบบใครที่ตามมาตั้งแต่สมัยทำบางทันแรกๆก็จะรู้ว่าแบบ
อืม
นี่เราเป็นติ่งพี่จินนะคะเป็น
กรีดพี่จินหนักมาก
main พี่จินใช่เป็น main พี่จินกับพี่เอิงเนาะนะตอนนั้นอะไรเงี้ยอีเอิงจริงๆก็อยากจะมาอัดคลิปนี้มากๆนะแต่ว่าเอิงติดงานนะคะมันเป็นวันเสาร์นะวันนี้แล้วก็จริงๆพอบอกเอิงไปแล้วว่าเราจะทำควบกับ
เออติดงาน อืม
ที่เพลงขึ้นของพี่คริสเอิงอะมันซื้อไปดูในโรงหรืออะไร something
ใช่ใช่
อืม
มันก็เลยงั้นมึงถ่ายกันเถอะเพราะว่ากูจะไปฟังสดในโรงอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูรวบทำไปเลย
อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่าเนื้อหา MV อ่ะมันสื่อแล้วก็ทัชมากคือเราเริ่มรู้สึกว่าเราน้ำตาคลอตั้งแต่ซีนแบบเห็นชื่อจินบนรูปตั้งแต่แบบยานอากาศลงแล้วเขาแบบ
อืม
ใช่
เขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขามีตัวตนขึ้นมาเป็นชื่อจินเขามาเจอน้องเด็ก
อืม
ใช
ทำให้เขามีค่วามเป็นแบบ
ใช่
มีความสำคัญขึ้นมาในโลกเออนั่นแหละ
น้องเด็กก็คือไทยอาร์มี่แน่นอน 100% ไม่ต้องเดาไปมากกว่านี้แล้วอะ
คือ
movement ทุกอย่างคนตรงนั้นบ้านตรงนั้นทุกอย่างอะ
เนอะ แรกๆอะเหมือนแบบ สื่อแบบประมาณว่าเหมือนเขาอะน่าจะมาจากที่
ที่
ใช่
ที่ใดที่
หนึ่ง
ที่ไม่มีคน
มีที่ที่นึง
หนึ่ง
รู้จัก
ใช่
ไม่มีคน
อย่างเงี้
แล้ว
รู้จัก
ย
เขาก็มาอยู่ในที่นี้แล้ว
ได้รับความรัก
แล้วใช่ได้รับความรักจากคนที่เหมือนไม่เคยมีความรู้สึกเพราะว่าหน้าแรกๆพี่จินจะดูเป็นแบบไร้
ใช่ได้รับความรัก ถูก
นิ่ง
ความรู้สึก
ต้อง
เออ
นิ่งๆมากอะไรเงี้ยจนแบบผ่านไปเรื่อยๆเริ่มมี
เขาเริ่มมีรอยยิ้ม
รอยยิ้มเริ่มมีความรู้สึกมากขึ้น
เริ่ม
action ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็
จริง
อย่างแบบมีคำว่า home ขึ้นมาตอนนั้นน่ะ
Family น้ำตามาเลยแม่
มัน คือแบบรู้สึกเหมือนกันว่าแบบมันแบบ
ยิ้มแล้วอ่ะเนาะ
เข้าใจอ่ะมันเข้าใจโดยที่เราดูจากภาพเราก็ไม่ต้องฟังความหมายเราก็แบบรับรู้ได้แล้วอะไรเงี้ย
จริง MV เล่าเคลียร์มากสัญญาต่าง
ใช่ ดีจริงๆใช
เคลียร์แล้วก็ไม่ขึ้นยานกลับด้วยอยู่ตรงนี้
ๆเออ
มันคือที่ของเขาแล้วมันก็เป็น
่
family ของเขาแล้วอะคือเรารู้สึกว่า
เออ
ใช่
แบบเนื้อหามันง่ายแล้วมันก็ touch ใจแล้วมันก็ถูกปล่อยมาในแบบ timing ที่ดีเหลือ
อืม
ใช่ใช่น่าจะเป็นความตั้งใจด้วยแหละเนาะ
เกินเนาะ เป็นความตั้งใจแหละว่าแบบอยากจะได้เพลงเนื้อหาประมาณนี้สื่อ่สารกับคนกลุ่มนี้ที่เป็นคนที่รักเขาที่สุดแล้วเขาก็ผูกพันที่สุดอะ
ความหมายต่างๆใช อืม อืม
จริง
เรารู้สึกว่าบางทันพูดตลอดว่าแบบ ไม่มีอาร์มี่ก็ไม่มีเขาอะคือเขารู้สึกว่าแบบเขาเป็นหนึ่งกลุ่มหนึ่งวงศิลปินที่เรารู้สึกว่าเขาผูกพันกันจริงๆนะกลุ่มแฟนคลับกับตัว
อืม
อืม
บางทันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งในอาร์มี่เราก็รู้สึกว่าเรา relate
อืม
จริง
กับเขาดูแล้วร้องไห้ได้เลยไม่ต้องแบบ
อืม
เนาะ
อืม
ไม่ต้องตีความอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเลย
แบบ น้ำตาซึม
คำมันง่ายมากแบบ ความเขียนพี่จินตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็รู้สึกว่าเรา touch แล้วนะเพราะว่าจริงๆคือคิมซอกจินกับจินอ่ะมันก็คือคิด
อืม
feel ออกปะมันคือ
อืม
AKA ในวงการกับความเป็นตัวตนเขาซึ่งแบบมันก็จริงอยู่แหละเรารู้จักเขาจากความเป็น
อืม
เป็น
อืม
เป็นจิน
จินซึ่งแบบพอเราตกหลุมรักไปเรื่อยๆเราก็ตกหลุมรักความเป็นคิมซอกจินนั่นแหละเนาะสุดท้ายเราเลยชอบที่แบบว่า
ตัวเขาด้วย
stage ที่คนแบบพูดอังกอร์เป็นชื่อคิมซอกจินเรา
คิมซอกจิน
เออ
เซอร์ไพรส์นะ
อืมอืม
เราแบบรู้สึกแบบเราชอบที่อังกอร์ของบางทันเป็นชื่อจริงของแต่ละคนมาตั้งแต่แรกเลยอะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
มัน มันอินอะมันเรารู้สึกว่ามันคือนี่คือมันหมายความว่าเรา
มันทัชเราด้วย
หลงรักคนคนนี้จากความเป็นเขา
อืม
ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์เขาที่เป็นศิลปินคนนี้แต่เรารักเขาที่เป็นแบบ
อืม
ตัวตนของเขาจริงๆเนาะ
ตัวตนของเขาข้างในเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแน่นอนว่ามันก็จะเป็นการรอคอยที่สั้นนิดเดียวเท่านั้นทุกคน
แป๊บเดียว
ใช่แป๊บ
ใช่
แบบเดียวเท่านั้น
เดียว
ใช่เรามั่นใจว่าแป๊บเดียว
นี่ในฐานะที่ติ่งมาหลายวงเนาะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป
ส่งเข้าไปแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาละ
แป๊บเดียวจริงๆนี่คือส่งทุกวงมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนด่านด่านหนึ่งที่เราเก็บ quest นั่นแหละทุกคนวันหนึ่งมันก็จะ
จริง อืม
ใช่ ผ่านไป
เนาะ
achieve เราก็ผ่านไปนะคะเป็น่กำลังใจให้อาร์มี่
ใช
ใช
ทุกๆคนเล่ย
ใช่แล้ว
และยังมีความเป็นกลิ่นอายโคเพแบบ
มากๆดนตรี
มา เพลงแบบโคเพ
มึง
คือโคเพ
สุดๆ
โคเพ
มาก
สุดๆ
สุดๆดีใจเนาะ
แล้วฉันดีใจเหมือนกันนะแล้วฉันก็ชอบนะ
ที่เป็นที่เป็นโคเพเป็นคนมีส่วนร่วมอ่ะ
เนาะ
อืม
และแบบดูแล้วแบบและด้วยความที่เป็นเพลงของโคเพอะมันจะ
เพราะว่าแบบ
เป็นเพลงเ
มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ
ให้กำลังใจ meaning นี่อยู่แล้ว meaning heal อยู่แล้ว
ขาจะฮิวเราอ่ะเออ ทั้งบางทันทั้งโคเพอ่ะ
โอเค
เป็นเพลงสไตล์เดียวกัน
เพลงของเขาอ่ะแล้วเขาก็จะมา healing คือ
เขามีเคมีที่
แบบ
cross กันบางอย่างด้วยตัวตนของเนื้อเพลงของ
อืมอืม
ใช่
เขาอ่ะ
อืม
ด้วย message ที่เขา
อืม
ใช
สื่อในเพลงมันเป็น่ทางเดียวกันมาตั้งแต่แรก
ใช่ เนาะ
มันเลยไปด้วยกันได้ดีแบบ
ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากแล้วก็ ประทับใจเนาะเป็นการร่วมงานกันของศิลปินระดับโลกสองคน
เออ ที่เราแบบ
อืม
แล้วเรา
ติดตาม
อืม
รู้สึกว่าโอ้ย
ผลงานเขามาตั้งนานมาแล้วชอบ
นะเหมือนเคย
เนาะ
มาก
มีผลงานร่วมกันหนึ่งครั้งได้รู้จักกันแล้วอ่ะมันก็รู้จักกันไปตลอด
มันก็กลายเป็นใช่ friendship ที่มันจะยั่งยืนตลอดไป
ต่างคนต่างก็เป็นแฟนคลับกันและกัน
ใช่เป็นแบบกลายเป็นแบบ connection ที่ดีต่อกันอ่ะ
ต่างคนต่างเรารู้สึกว่าเขารอคอยเพราะว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกันไงเรา
อืมน่ารัก
ใช่
สัมผัสได้ถึงแบบ
มากๆเลย
เรา
ตอนที่วิ่งมากอดกันน่ารักมาก
ถึงเอ็นเนาะ และชอบแบบชอบตอนที่แบบว่าเอาไมค์แล้วก็ร้องด้วยกันสองคนแล้วก็ไม่ถึงขำ
พี่จินจุ้มเลย ได้ร้องด้วยกัน ยืนขำ
อืม
น่ารักคือแบบเห็นอันเนี้ยแล้วก็นึกถึงแบบตอน
อ๋อ
Universe เหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความ MV ด้วยมั้งแล้วก็ stage ของคุณคริสด้วยเรารู้สึก
เนาะ
อืม
ว่าเออมันส่งเสริมความเป็น Universe ตอน
จริง
ใช
นั้นที่เขาทำผล่งานร่วมกันอะไรเงี้ยกลิ่นอายแนวดนตรีต่างๆเรารู้สึกว่าเออดีจังเลยมีความเป็น
จริง
ทั้งเขาทั้งสองคนอะดูมีความเป็นตัวตนของกันและกัน
เนาะ
เนาะ
ดี
อยากฟังสดแล้วทั้งโคเพทั้งบังทัน
ชอบ จริงต้องพร้อมมากแน่นอน
เรา
มึงโคเพก็คือแบบนะ
น้ำตาไหล
กูว่ายังร้องไห้ในโรงวันนี้แน่นอน
เออ
ใช่ใช
ไม่ต้องสืบเลยอะร้องแน่นอน
่
จริง
แน่นอนอะ
มีความแบบอินและอิ่มเอมใจ
อยากไปดูคอนเสิร์ตเลย
จริงนี่กูก็คงเป็นน้องคนนั้นที่กล้องจับไปแล้วคือปิ่มอยู่ตรงนี้แล้ว
เนาะ
แบบเห็นแฟนคลับทุกคนแบบ
แม่ จริง
เออ
อืม
คือรู้สึกว่ามันแบบ
รู้เลยว่าภูมิใจ
มันภูมิใจเนาะแล้วได้เห็นคนของเราเติบโตมาได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้ว
อืม
ที่มัน
แบบ
อืม
ใหญ่แบบ
แฟนโคเพน่ารักมากที่แบบ
มีคนรัก
เนอะ
โอบโอบโอบแบบพี่จินมากเลยต้อนรับอย่างดีให้เกียรติน้องทุกอย่างทั้งตัวศิลปินเองแฟนคลับเขารู้สึกว่าแบบ
เหมือนแบบต้อนรับ เนาะอืม
เนาะน่ารักมาก
ดีมาก
เนี่ยแหละ
When I'm with you there is no one else เนาะ
happy
เออ
ง่ายๆเลยจบ
แค่นี้เลยเนาะ
อืม
ดีจัง
เฮ้ย
เลิศนะ
fulfill มา
ลิฟต์หัวใจ
เย
เออ
เนี้ย
ก
นุ่ม
ป้
fulfill
ฟู
ริ่ม
มาก
มาก
กดลงครั้งหนึ่งเพราะว่าเนี่ยก็คือกันยังไม่ได้ฟังเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเหมือนกัน
ใช่
รู้สึกว่าโหดีจังแม่
เพลงเพราะมากจริงๆเพลงพี่จินที่เป็นโซโล่ของพี่จินเองอ่ะก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง
ทุกเพลงอยู่แล้ว
เราชอบเพลงของพี่จินทุกเพลงเลยฟังบ่อยมากเลย
คิดถึงเสียงน่าดูเลยเนาะ
เนาะเนาะ
รอให้กำลังใจทุกๆคนกัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
แป๊บเดียวทุกคนแล้วมันก็จะผ่านไป
ถูกต้อง
เรารอให้กำลังใจคนที่เหลือด้วยเนาะว่าเขาจะ
มีอะไรยังไง
อะไรต่อมาตามลำดับแล้วก็แน่นอนนะคะไม่ว่าใครจะปล่อยอะไรทำอยู่แล้วนะทุกคนมาช้ามาเร็วตามคิวจริงๆนะแต่ทำแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราไม่เคยทิ้งว่างทันเนาะแล้วก็อยู่ด้วยกันตรงนี้ไปนานๆแล้วกันนะจ๊ะ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย